ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊ปอออนทัวร์ EP ที่ 6 จ้า วันนี้เราจะเดินทางไปกันที่ศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ ถึงแล้วถึงแล้ว มาแล้วต้องไม่พลาดลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์จ้า หิวหิวเลยตอนนี้ อย่างว่าละเนาะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง
อร่อย อร่อย
นอกจากตรงนี้จะมีศาลหลักเมืองบุรีรัมย์แล้ว ยังมีศาลปึงเถากงม่า ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานแก่เทพเจ้าจีน เพื่อให้คนไทยเชื้อสายจีนได้มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาถึงจุดที่ 1 เรียกว่าศาลทีกง กราบไหว้ฟ้าดินค่ะ ส่วนจุดที่ 2 เรียกว่าศาลปึงเถากงม่า ซึ่งข้างในจะมีประดิษฐานรูปเหมือนเจ้าพ่อหลักเมืองบุรีรัมย์ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นเทพเจ้าไฉซิ่งเอียะ ฝั่งด้านขวาจะเป็นเทพเจ้ากวนอูค่ะ ส่วนผนังด้านขวาจะเป็นรูปปั้นตัวเสือกำลังมุดถ้ำ ส่วนผนังด้านซ้ายจะเป็นรูปปั้นตัวมังกรกำลังมุดเมฆ ส่วนรูปปั้นหัวเสือจะอยู่ฝั่งขวาด้านนอกของศาล ส่วนหัวมังกรจะอยู่ฝั่งซ้ายด้านนอกของศาล ซึ่งเหมือนกับว่ามุดออกมาจากศาลนั่นเองค่ะ ส่วนจุดที่ 3 นี้จะเป็นศาลพระหลักเมืองบุรีรัมย์ค่ะ เมื่อเราเดินขึ้นมาแล้วต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางขึ้นบันไดเข้าศาลนั้นจะต้องเดินขึ้นและเดินลง เพราะพื้นข้างในศาลจะมีความเตี้ยกว่าพื้นด้านนอกนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีความเชื่อว่าณที่นี้เคยเป็นจุดพักรบของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นั่นเองค่ะ และยังเป็นจุดกำเนิดเมืองบุรีรัมย์อีกด้วยค่ะ ที่นี่จึงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่เคารพสักการะบูชา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญของชาวบุรีรัมย์ และความแปลกของเสาหลักเมืองที่นี่จะมีเสาอยู่2ต้น ซึ่งเสาต้นที่1ที่มีลักษณะเอียง เป็นเสาหลักเมืองที่ตั้งขึ้นเมื่อสร้างเมืองแปะ ส่วนเสาต้นที่2น่าจะเป็นเสาหลักเมืองที่ตั้งขึ้นเมื่อมีฐานะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว เดิมที่นี่เป็นเพียงศาลที่มีขนาดเล็กๆ แต่ในปีพ.ศ. 2548 ได้สร้างศาลหลักเมืองขึ้นมาใหม่ และได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระเสื้อเมือง เทพารักษ์ และพระทรงเมือง เพื่อมาปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัย ให้บ้านเมืองอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นประวัติบางส่วนที่เจ๊ได้นำมาฝากทุกๆท่าน และขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ส่วนคลิปหน้าจะไปที่ไหนกันต่อนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่จ้า